มาค่ะพี่ๆวันนี้จะพามาดูผลงานของปลาของเราค่ำคืนนี้กันนะคะมาเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยค่ะซูมเข้ามานี่นี่คือผลงานของเราวันนี้นะคะที่ไปยิงปลาไปกันประมาณสี่คนค่ะไปสี่คนได้แบบได้ตั้งแต่หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วยันสี่นิ้วนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะวันนี้ไม่ได้มีปลาตัวอื่นปะปนเข้ามาเลยนะคะจะเป็นปลาเขาทั้งหมดเลยค่ะเป็นปลาเขาทั้งหมดแล้วก็มีแค่ตัวเดียวที่น้องหลุดเข้ามานั่นก็คือปลาก้างนะคะมีปลาก้างแค่ตัวเดียวที่เหลือจะเป็น
แล้วก็ปลากล้วยไม่ใช่เหรอ
ที่เหลือจะเป็นปลาขาวค่ะแล้วก็ปลาลายเสือหนึ่งนิ้วนะคะนี่ลักษณะวันนี้ค่ะเท่านี้แล้วก็ได้ปูปะปนมานิดนึงนะคะปูก็คือวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะหาปูนะคะก็คือส่องไฟแล้วเจอน้องก็เอาน้องกลับมาด้วยนะคะเดี๋ยวทำน้ำพริกปูแล้วก็ปลาก็นี่ค่ะเดี๋ยวประกอบเมนูอะไรนั้นก็ต้องไปชมกันท้ายคลิปนะคะไป นี่ค่ะพี่ๆนี่เมนูต้มปลาใส่หัวปีที่หามาจากเมื่อคืนนะคะนี่ตอนนี้กำลังต้มน้องกำลังเดือดเลยค่ะ